สวัสดีคุณเสือเย็นครึ่งบาทมาแล้วคนครึ่งบาท สวัสดีค่ะคนครึ่งบาทให้ตุให้สติกเกอร์มาสู้ๆว่าซั่นว่า คนครึ่งบาทว่าซั่นแม่นไผน้อคนครึ่งบาทนี่เนาะ ทำอะไรกินเหรอว่าซั่น <laughs> อ่าต้มเกลือจ้าบ่ต้องบ่ได้เฮ็ดแนวกินจ้าต้มเกลือต้มเกลือไว้ท่า ใส่ต้มไก่ ไว้ถ้าใส่อันเฮ็ดหมักปลาร้า ต้มเกลือไว้ถ้าใส่จ้า คนครึ่งบาทบอกว่าสู้ๆเนาะค่ะแม่นไผเนาะคนครึ่งบาทนี่เนาะ อ่ะใส่ไปแกให้เด้อ คนครึ่งบาท จักเป็นไผล่ะจับใส่ไปแก่เลยเนาะ คนครึ่งบาทขอบคุณค่ะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจยายจันทร์พาแซ่บเด้อจ้ะเด้อ ออกมาทงมาหน้านี่ล่ะมาเบิงเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ยายจันเป็นคนบ่มีเวียก <laughs> ย่างออกมาหนีออกมาจากบ้านเนาะมันเปลืองพัดลมเปิดแต่พัดลมหลายบ่มีเงินไปจ่ายค่าไฟเพิ่น ก็เลยออกมา หาลมเย็นๆอยู่นำหุ่มไม้หุ่มหยังไป รายได้บ่มีเงินเดือนก็บ่มี เงินอันสวก็เอามาจ่ายค่าเน็ตอินเทอร์เน็ตบ้านเบิดแล้วเงินสวก็ได้แค่หน่อยๆนึงเนาะ ก็สิท่าเงินอันนี้ล่ะค่ะเงินจากพี่ยูนี่ล่ะคันพี่คันน้องเฮาสนับสนุนดีๆก็สิได้เงินทางอากาศนำเพิ่นอยู่พอได้มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ขอบคุณเด้อค่ะทุกกำลังใจ ที่มอบให้ยายจันทร์พาแซ่บได้มาถึงมื้อนี้ ผ่านแล้วแต่ว่าก็ยังบ่มีรายได้ค่ะต้องขอขอบพระคุณกำลังใจทุกท่านทุกไลค์ทุกเลิฟที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันไปแต่ละมื้อละเว้น ตัวสิได้เงินทางอากาศนำเพิ่นมื้อละเส้นสองเส้นพี่น้อง นี่ล่ะก็พาออกมาหาชมพี่น้องเฮามักก็เข้ามารับชมให้เนาะ มารับชมบรรยากาศต่างจังหวัดพุ่นน่ะนกก็หลายแท้ต้นนั้น เอาต้นนั่นก็ต้นคอยคือกันบ่ พุ่นน่ะเพิ่นกินอยู่พุ่นแตกวุ่นวุ่นอยู่ อู้ต้น ต้นมะลุ่ม นกไปกินหยังอยู่ต้นมะลุ่ม สวัสดีค่ะแม่สวัสดีครับแม่อ้าย อ้ายมันลูกทุ่งสวัสดีครับลูกกร ลูกกรบอกว่าเลิฟห้าสวัสดีครับลูกกรคนหล่อ พาแม่พามาชมบรรยากาศ บรรยากาศต่างจังหวัดบ้านข้างๆบ้านแม่จันนี่แหละ บ้านนอกเข้ากับเอิญบ้านนอกดีๆนี่แหละเนาะ คุณสมหมายใจจริงสวัสดีครับประสันว่าสวัสดีครับคุณหมายใจจริง ถ้ามาเบิ่งวิถีชีวิตต่างจังหวัดเพิ่นต้มเกลือจ้ะ เพิ่นต้มเกลือพ่อหลอดเพิ่นต้มเกลือไว้ถ้า ใส่ประโยชน์ในครัวเนาะกดไลค์แล้วครับลูกโดมมา แล้วครับโอ้ยลูกโดมเอาอันซื้อ คุณหมายมาบ่ลูกโดมขอบคุณครับลูกโดมคนหล่อ อ้ายมันลูกทุ่งแม่ไม้ครับว่าซั่นว่า ลูกโดมเอาซื้อแม่ไม้มาบ่มื้อนี้ลูกโดม ขอบคุณลูกโดมคนรอเด้อ เนาะค่ะคือบ่เต็มจอครับแม่ว่าซั่นเอา อันนั้นละแม่ว่ามันมันเป็นหยังแม่กดเข้าไปเขาละบอกว่าอิหยังอ๋อมันเป็นครึ่งเดียวบ่ลูกเป็นจั่งใดเป็นเป็น ผ่าครึ่งบ่ เขาบอกให้แม่นี่กดเลยแม่แม่ก็เลยกดเลยมันเป็นหยังบ่ลูกก่อน ครับน้องโดมว่าซั่นว่า เป็นหยังบ่ลูกไล่ไปแล้วมันมีผลอิหยังบ่ บัดแม่ประเห็นเต็มจออยู่เด้ เนาะครับ ครับนางเอกจันว่าซั่นให้ผมมา <laughs> ให้ผมมาแว่นแทนครับว่าซั่นโอ้ยเนาะมาแว่นแทนแม่หมายบ่น้องโดม จะแม่นคักเนาะน้องโดมอยู่โดนแล้วไปอยู่พุ่นโดนแล้วบ่คิดฮอดอุดรบ่เนาะน้องโดมนี่เนาะ ไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่บ้านแม่น้ำใสเนาะสบายใจมากเลยแม่นบ่ แม่จันก็พาออกมา โอ้ออกมาทงมาหน้าเอา หาหม่องนั่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย ภาพเสียงเป็นจังใดเนาะลูกกอนเป็นจังใดเป็นตาแม่ลงบ่ เห็นเครื่องเดียวว่าติ ภาพเครื่องเดียวมันเป็นตาบ่ล่ะลูกเป็นตาไลต่อบ่ มีหยังก็แนะนำแม่เด้อ แม่บ่ค่อยรู้เรื่องเด้ กดเข้าไปเพิ่นเป็นบอกว่าอิหยังล่ะ ให้เชิญเพื่อนว่าซั่นว่าแม่ก็บ่ได้กดลงแม่ก็กดถ่ายทอดสดต่อเลยแหม จักไปแตะอิหยังบุ เฮงเฮ็ดอิหยังก็บ่ค่อยเป็นดอกลูกผ่านมาได้โดย